สั้นเรื่อง
แล้วบิน
ไปแคมปิ้งเอ้ยเมื่อฉันไปแคมปิ้งที่ฟาร์ม จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้ว เอ๋ รถบ้านนี่นา ไปแคมปิ้งที่นี่น่าจะดีแน่เลย งั้นเดี๋ยวฉันไปแคมปิ้งที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนแรกไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน เก็บโทรศัพท์แป๊บ ความจริง อาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เตรียมของเลยดีกว่า เตรียมเตรียมเตรียม ช่วงนี้เราจะไปเที่ยวบ่อยหน่อยเพราะช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยไปเที่ยวบ่อย อืม เดี๋ยวขึ้นรถเลยดีกว่า ไป ไปคนเดียววันนี้เพื่อนไม่อยู่ วันนี้เพื่อนไป เพื่อนไปเรียนพิเศษ เลยต้องไปคนเดียว งั้นงั้นงั้น อืม ยังไม่ไฟแดงใช่ไหม ไปได้ ว้าว เอ้ย อุ๊ย อย่า เออ จะขับยากก็ตรงนี้แหละเมื่อกี้ เมื่อกี้ใช้ผิดอัน อือ ขึ้นได้แล้ว นี่มันอยู่ตรงฟาร์มใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินไปขับรถไปตรงฟาร์มเลยนะ เฮ้ย ขึ้นเนินยากจังเลยเนี่ย รถฉันของก็ไม่ค่อยมีนะ มีแต่ขนมแหละ เอาไปกินนั่นไง ว้าว สวยมากเลยแหละ เบรกก่อน อื้อ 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 ขึ้นมาหน่อย ฉันอยากให้มันจอดตรงเป๊ะๆนี่นะ เมื่อวานที่ฉันไปเที่ยวอ่ะ ฉันน่ะซ่อมรถมาแล้วนะ นี่กลับมาเป็นสภาพเดิมแล้ว หูสวยมากๆเลยที่แคมป์เรา มีชิงช้าด้วย ว้าว งั้นเดี๋ยวเราขึ้นแคมป์เลยดีกว่า พอยนี่ พูนี่วัน โอเค พูนี่วัน อันนี้เราอยู่รถคันแรกเลย นี่ชมวิวแน่เลย วิมีเขาจัดเหมือนจริงมากเลย นี่คือที่ขับรถเหรอเนี่ย ว้าว บึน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 เขามีอาหารให้เราด้วยนะ นี่อ่ะ ว้าว นี่ไงตู้เย็นเรา ตู้เย็นจิ๋วด้วย เราเก็บของเลยดีกว่า เก็บของเก็บของ อืม เราเก็บของเสร็จแล้ว ออกไปข้างนอกดีกว่า สวยมากๆเลยอากาศวันนี้ เดี๋ยวไปเล่นชิงช้าสักหน่อย ทำไมชิงช้าเขาบูบี้จังเลย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เล่นได้แหละ แต่มันดูจะเล่นไม่ได้นะ นี่ฉันนอนแล้วนะ ฉันว่ามันเล่นไม่ได้ ฉันต้องขอให้เขามาเปลี่ยน นี่เขาเอาเอาอันใหม่มาให้เราแล้ว แล้วเขาก็เอาอันนี้มาให้เราอีกด้วย เพื่อเป็นการขอโทษ ที่มันพัง <laughs> ฮ่า ดีเลย เอาเขาลืมดับไฟให้เราเหรอเนี่ย โอ้ เรามาเล่นอันนี้กัน โอ้ นี่ก็เย็นแล้วนี่ เราไปไหนดี นี่เรามาเดินเล่นที่ทะเลดีกว่า น่าเล่นมากๆเลย แต่อย่าลงไปลึกนะ เดี๋ยวจมแน่นอนเลย เดี๋ยวฉันหมุนตัวก่อนนะ อันนี้ไง นี่ทะเลสวยมากๆเลย ฉันอยากเล่นมากเลย แต่ก็ทำได้แค่เดินรอบๆ อืม ฉันจะเดินแบบช้าๆ เดินช้าๆไม่ได้ มันต้องอย่างนี้ อ่า นี่ นี่ทะเลสวยมาก ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า แจ๊ะ โอ้ โอ้สวยมากๆเลย เดี๋ยวฉันกลับขึ้นห้องพักดีกว่า นี่เมื่อกี้นะ ฉันเดินไปห้องน้ำไปอาบน้ำมาแล้ว ฉันจะกินอะไรดีนะ ฉันอาบน้ำแล้วฉันสบายตัวมากเลยอ่ะ นี่นะ นี่ห้องอาบน้ำของเรา นี่ฉันอาบน้ำห้องนี้แหละ และสบายตัวมากเลย และฉันก็นั่งส้วมด้วยตรงนี้ เขาจัดไว้ให้สวยมากๆเลย นี่เดี๋ยวเรามา ปิ้งบาร์บีคิว อันนี้เราปิ้งอยู่นะ แล้วเราก็จะหั่นผักรอ ตัดนิ้วเลยปักปักปัก ฉันต้องไปเอาของในครัวอีก แล้วก็ไปตัดในครัวดีกว่า เข้าไม่ได้ ประตูล็อกเหรอ สงสัยต้องไปเข้าห้องหลังประตูล็อก นี่ไง ชับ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  เสร็จแล้ว นี่ ฉันไปเดินเล่นดูในฟาร์มดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ว้ามีแพะด้วยเหรอน่าฉันชอบแพะมาก แต่ฉันไม่กล้าเดินเข้าไป เพราะเขาไม่ได้รับอนุญาตว่าให้เดินเข้าไปได้ งั้นเดี๋ยวฉันกินเลยดีกว่า อ่า นี่ดีนะฉันพกข้าวกล่องมาด้วย ว้ายไฟยังไม่ดับเลย อ้าว โอเค นี่นะมากินกันเลย นี่มีดอกทันทันตุระ เอ้ยไม่ใช่ ซากุระตกด้วย มาจากไหนไม่รู้ กินเลยดีกว่า อ้าว กินไงเนี่ย นั่งกด กดไหน เอากดนี่ อ้าว ฉัน ฉันเผลอกินไปแล้วอ่ะ กินไหมไม่เป็นไร ชีวิตมาเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ นะ นี่ช้อนเขาเตรียมไว้ให้แล้วด้วย กินเลยดีกว่า อืมอร่อยมากเลย อืม หมดแล้ว ฉันไปจุด อ้าว ยังไม่หมดเหรอ นี่เดี๋ยวฉันจะมาจุดไฟหน่อย โอ้มันลึกก็กุยมันลึกก็กุยเพียง นี่ฉันจุดไฟได้แล้ว สวยมากๆเลย นี่อยู่คู่กับดอกไม้ด้วย ดอกไม้ฉันสวยมาก จะถ่ายรูปหน่อย แชะ นี่ได้รูปออกมาเป็นภาพนั้นนะ นี่ เวลาเราจะไปโรงเรียนมันก็จะต้อง เวลาเราแคมปิ้งอ่ะมันจะต้องไปเดินรอบกองไฟใช่ไหมที่โรงเรียนเคยทำ งั้นเรามาทำดีกว่า เสียงนกลุงหัวจุกมันลิก จักกิ๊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 กจักจักกิ๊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 กแกงเสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยง ฟังเสียงขี่นังตายกองถ้าเราอยากไปวนวองฟังเสียงนกร้องชักมาได้จาก เสียงนกลุงหัวจุกมันลิก จักกิ๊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 กจักจักกิ๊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 ก เสียงเด็กอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเรียง ฟังเสียงพี่น้องใต้กอง คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ โอ้ยฉันร้องเหนื่อยมากเลยอ่ะฉันเล่นคนเดียว นี่ฉันเข้าเต็นท์ดีกว่าฉันมานั่งในเต็นท์ดีกว่า นี่ก็จะมืดแล้วนี่ เดี๋ยวฉันรีบดับไฟแล้วก็ขึ้นห้องดีกว่า อุ๊ยแต่ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยงั้นอยู่ตรงนี้ไปก่อนละกันแล้วให้มันมืดตื้อตอนนี้เพิ่งห้าโมงเองรีบเข้าบ้านไปทำไมอยู่ตรงนี้ไปก่อนดีกว่าใช่ไหมอ่ะอยู่นี่ก็อยู่นี่ อืม ใช่ไหมทุกคนต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนมันจะได้แบบ เออได้รับบรรยากาศมาเที่ยวทั้งทีก็ต้องแบบรับบรรยากาศหน่อย เนาะ เข้าใจไหม เดี๋ยวเราจะนั่งสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยแชะ นั่งแคมป์ไฟตึงๆนะคะ อันนี้ฉันต้องทำอย่างนี้ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาแบบเขาเห็นดอกไม้ด้วย นี่อย่างนี้แชะ ได้ภาพและสวยมาก อืม มุมกล้องที่เราเห็นตอนนี้ อืม ปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าห้องแล้วนะคะ อย่า ไปเดี๋ยวเราเข้าห้องดีกว่า นี่มืดแล้วน่าจะหกโมง โอ้ย ไอ โอเค อืมวิวสวยมากๆเลยนะเนี่ย ฉันมานั่งดูข้างหน้าก่อนดีกว่า ข้างหน้าก็สวยเหมือนวันนี้จะมีงานแต่งกันนะเนี่ย ไฟตรงนั้นสีสันสวยงามมากเลย เออ งั้นเดี๋ยวฉันนอนเลยดีกว่า ขึ้นขึ้นก่อน ไว้ ไม่ใช่ ฉันผืออะไรเนี่ย โอ้ยฉันต้องไปทางนี้เออดีมาก เออ เออเสียงนกยูงมันจุกมันหลีกเลย ไอ้มันกดสองอันยังไงอ่ะ ฉันทำไม่ได้อ่ะ ฉันนอนเลยดีกว่าฉันอยากนอนเตียงนี้อ่ะ ฉันอยากนอนเตียงนี้ได้ไหมอ่ะ ฉันขอเตียงนี้เถอะเออได้แล้วเอา ฉันขอเตียงนี้นะฉันขอร้อง ถ้าเธอไม่ให้เตียงนี้กับฉันฉันจะตกกระโดดเตียง เตียงเธอนะ โอ้ย เนี่ยมีทีวีด้วยฝั่งนี้ฉันอยากนอนฝั่งนี้มากกว่า โอ้ยฉันวุ่นวายกับเตียงเหรอเนี่ย ภาวนาให้ฉันเธอจงถึงเธอเธอ ฉันเหนื่อยใจ ทำไมมันนอนเตียงนี้ไม่ได้ ฉันชอบนอนริมนะเข้าใจไหม ทำไมต้องให้ฉันนอนตรงนี้อย่างเดียวเลยฉันปิดได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าบ้านเนี่ย ฉันจะมีปัญหากับรถบ้านนี้มากเลยเนี่ย อ๋อรู้แล้วทำยังไง กันจะได้ไปนอนตรงนู้น นี่ไงได้ละ ไม่ได้อีก ต้องให้มันตรงๆเป๊ะๆเลย ได้ละ ฟิวขอกฟิว เช้าวันต่อมาตอนตีห้า โอ้ยตื่นแล้ว อากาศสดใสมากเลย ง่ายมากเลยตอนนอนเนี่ย สงสัยฉันจะนอนชิดกำแพงเกินไป อาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านดีกว่าเอ้ย ลืมไปเราค้างสามวันนี่เพิ่งวันเดียวเอง เฮ้ยเหนื่อยใจเลย ดีจะได้ยังไม่ต้องกลับบ้านไปเล่นชิงช้าก่อนดีกว่า ดีนะเราจองแบบ วี ไอ พี มันเลยเห็นแหละอากาศดี รถบ้านคันอื่นน่าจะไปอยู่ตรงอื่นเพราะมันเป็นธรรมดา โพนี่หนึ่งคือแบบ เอออะไรนะ มันคือแบบ วี ไอ พี วี ไอ พี ราคาแค่ห้าร้อยแต่ธรรมดาร้อยหนึ่ง แต่เขา บริการดีมากเลย นี่ โหเล่นชิงช้าแรงมากถ้าเขามาเห็นเขาคงด่าตายเลยมันอุ๊ยถึงใบไม้แล้ว โหฉันอยากเห็น หน้าฉันมากเลยอะ เวลาเล่นแบบหือ เออ นี่น่าจะหกโมงแล้วแหละ แล้วฉันเล่นจนชิงช้าพังเลยอะ ตายแล้ว สงสัยมันพังง่ายมั้ง ไปดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊มา บ๊ายบาย